ครับสวัสดีครับผมเซลออยนะครับ วันนี้นะครับเรา บุกมาที่ดำเนินสะดวกนะครับผม ถามว่ามาทำไมครับ วันนี้เรานำเจ้ารถ MU-X คันนี้นะครับ MU-X สามจุดศูนย์ Ultimate นะครับ มาส่งถึงบ้านลูกค้านะครับ ซึ่งเราจะมีการเซอร์ไพรส์กันด้วย ตามดูได้นะครับ ว่าเราจะเซอร์ไพรส์สำเร็จหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปตามดูกันนะครับ เราจะมาบ้าน พี่สมคิดพลเยี่ยมและซอวนาพลเยี่ยมนะครับ เราจะมาเซอร์ไพรส์ลูกชายเขานะครับ เดี๋ยวตามดูได้เลยครับผม
มองมองมามองบนฟ้ามองสิเธอมีดวงดารามีดวงจันทราคอยส่งยิ้มมาโบกมือมาทักทายมองมองไปมองบนฟ้ามองสิเธอยามราตรีข้ากำลังจะอันตรธานพออีกไม่นานฟ้าขอแสงเป็นประกายดวงดาราหนึ่งนารีอยู่ในแสงจันทร์มาสุขในกระมวลจะขัดกันวนไปแสนบาทมามาคงกันเองกับคนราตรีเราเป็นแฟนกันกับเปียบรักไม่ทองเป็นกระมวลกระมวลแสนบาทเมื่อได้มาเจอเธอมาเติมเต็มทุกวันทุกความสุขอยากจะเขียนกันสบายสบายมาถึงวันหยุดอยากจะเจอกันในทุกวัน
ตกใจบอกไม่เอาขึ้นมาทำไงเนี่ย เอาสิเอาไหมคะเอาไม่เอาบ้าง
มันใช้เวลาเปล่า
ใจไหม
กดแล้ว
ใจไหม พี่นิกไม่ได้นั่งคันใหม่ไปเที่ยวเลยเว้ย
ไอ้แค่หลายสิบด้านแล้วก็หลุน
ไปเติมเติมนั่งเลยแล้วไปเร็วนี่มาดูด้านในมาดูด้านใน มาดูด้านในค่ะ แม่ทำพิเศษให้เลยนะ เชิญดูค่ะ
มิกกี้เมาส์
โอ้ สวยจัง ไปดูครับ มีมิกกี้เมาส์ด้วยนะเว้ย นี่ดูนี่ดูนี่ อ่า ชอบเปล่า อ่ะ อันนี้ลองระบบลองลองลองกระโปรงอะไรนะเขาเรียกอะไรวะ นี่ตาลองลองเปิดดู
ครับ
มา ใจนู่น
เลเซอร์
เอาลองลองระบบ
เอาขา
ลองได้ลูกอาเต้นเต้นขาแป้งเออแป้งไป
ขาแป้งขาแป้ง นี่
นี่ เอาลงเดี๋ยวหน้าเอง
อ่า
ไม่เอาขาไปทีก็ปิด
อ่าแป้งขายที่ไปลูก
แป้งแป้งได้อย่าอย่าไปกะเอามาด้วย
อย่าหัวเข้าไปนะเดี๋ยวมันงับหัว แป้งแรงๆหน่อยอ่าลงตำแหน่งก็ได้วะ
อ่า
อ่า
ไม่ต้องงอคนเปิด
อันนี้อันนี้ไปอยู่นู้นไปเปิดตรง
ถือของนี้เปิดได้เลยนะ ถือของนี่ไม่ต้องบอกนะเปิดท้ายที่
ไงพอเปล่า พอป่ะ มีปีแล้วแข่งเยอะแล้ว
Okay. But if you're looking for something new, I know somebody that you could choose. What about me? What about me? What about me and you together?
ข้างกายก็คลายหนาวกอดรุ่งเช้ากอดหมอกขาวจะลับเลือนลางแสงตะวันจะส่องเป็นพยานความรักให้เธอกับฉันรักกันนานนานปี